นะครับ เราเลี้ยงคุณยายมะขวิดมาผลไม้อื่นไม่กินเลยนอกจากทุเรียน เราจะสอนใหม่แล้วให้เขากินผลไม้อย่างอื่นบ้าง โดยให้มะเหมี่ยวเป็นตัวนำนะครับเดี๋ยวเรียกก่อน พี่ขวิดเอ้ย มะขวิดมาหาปลาหน่อยเร็ว มาเร็ว อยู่ไหนพี่ขวิดอยู่ไหน มาเร็วมาเร็วมาเร็ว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 โอ้โหโอ้โหมาตามเสียงเรียกเลยครับมาตามเสียงเรียกเลยครับเสียงเรียกเลยครับเป็นหมาอ้วนครับ อ่ะ สอนหมากินกล้วย กินเป็นไหมเนี่ยกล้วยเนี่ย เฮ้ย ดูนะดูดูพี่ก่อนดูพี่ก่อนพี่เนี่ยพี่กินให้ดูเป็นตัวอย่างก่อน อ่ะ หนูมานั่งตรงนี้หนูมานั่งตรงนี้หนูนั่งนี้นั่งรอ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 ดูพี่เป็นตัวอย่างรอ อ่ะเหมียวกินให้น้องดูหน่อยนะอ่ะมามาฮึบ เห็นไหมโอ้โห อ่ะ กินเล็กๆก่อนจะยอมกินหรือเปล่าอ่ะดมก่อนนะดมดมดมเอาไหมเอาปะเอาเอา กินเป็นเว้ยเฮ้ย อีกทีดิอีกทีดิอีกทีดิ โอเคได้อยู่ได้อยู่ อ่ะของพี่เมียว ของน้องนะคะของน้องนะคะ อ่ะน้องรอน้องรอ น้องรอรอรอ รอรอรอ รอ หนึ่ง สองสามกินได้ อ่ะกินได้กินได้กินได้ เอาวางวางวางนี้วางนี้วางนี้ อ่ะพี่เมียวก่อนพี่เมียว น้องรอ นี่เห็นไหมเห็นกล้วยไหมรอนะคะ รอ รอ มองตามองป่าไว้อย่ามองกล้วย รอ หนึ่ง สองสามกินได้ อีกลูกไหมเอาอีกลูกไหมเอาอีกลูก โอ้โหวันนี้ มีโกลเด้นกินกล้วยครับ อิ่มนะครับลดน้ำหนักไปในตัวนะครับ พี่เหมียวน้ำหนักลงนิดนึงนะครับประมาณขีดสองขีด อ่ะ ให้พี่ก่อนน้องที่หลังอ่ะพี่ นะครับการเลี้ยงสุนัขอะครับก็คือถ้าเรามีหมาใหญ่กับหมาเล็กเนี่ยเราต้องให้หมาใหญ่กินก่อนถ้าเราเราเอ็นดูหมาเล็กให้หมาเล็กกินก่อนหมาใหญ่จะหมั่นไส้เดี๋ยวจะกัดกันนะครับอย่างเงี้ยต้องให้น้อง น้องหมาใหญ่กินก่อนอ่ะเอาอีกป่ะลุกขึ้น ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาพี่เมียไม่ต้องลุกหมาลุก พี่เมียไม่ต้องลุกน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 ้องลุก อ่ะ รอรอรอก่อน รอยังไม่อนุญาตรอ รอ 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 หนึ่ง สอง สาม เก่งมากๆ อ่ะให้พี่หมาค่ะ รอนะคะรอ รอ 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 รอก่อนยังไม่อนุญาตรอค่ะ รอนะคะ รอรอรอ รอก่อน รอ หนึ่ง สองสาม โอ้โห กินเก่งกินเก่งกินเก่ง